หลังจาก part ที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ย เห็นไหมเวลากูเปิดคลิปอยู่มึงก็มากวนกูอย่างเงี้ย creeper <laughs> โอ้โถเอ้ยมาทำให้บ้านกูกลายเป็นรูเนี่ย อะไรวะเนี่ยโอ้โถคนกำลังเปิดคุงเปิดคลิปมึงก็มาระเบิดกูตรงนี้เลยโอเคทุกคนก็ต่อจาก part ที่แล้วเนี่ยผมที่พี่เวฟบอกว่าเราจะเตรียมบ้านเนี่ยผมเราก็เตรียมถุงดำเอาไว้รอแบบทุกๆคนเนี่ยซึ่ง part นี้บอกเลยว่าเตรียมเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งก็จะมีศพที่ผมตายอยู่ตรงนี้หนึ่งรอบซึ่งก็จะมีศพที่อยู่ข้างในอีกหลายตัวนะแต่ตอนนี้มันเหมือนมันจะย่อยไปหมดแล้วมั้งทุกคนคือตอนแรกอะผมตายตรงนี้คือเกลื่อนมากคือตายไปเยอะแบบเยอะมากๆเว้ยเออคือแบบตายแล้วตายอีกใช่เพราะว่าเราต้องการฆ่าไอ้เจ้า บอสใช่ซึ่ง part ที่แล้วเนี่ยมีน้องบอกให้ผม craft ดาบอะไรสักอย่างแป๊บนึงนะกูขอลองดูดิเห็นน้องบอกว่าอะไรนะ นี่นี่เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะพี่เวฟครับดาบ มันเบเบดใหญ่แค่สิบสองส่วนอย่างอื่นพี่มีแล้วฟาร์มบอสดำโหดมากครับถ้าไม่จริงอมขี้มาพ่นใส่หน้าผมได้เลยไม่เว้ยมันคือดาบอะไรอ่ะขอลอง search ดิอ่า P L A N E T เหรอโอ้ยดาบเล่มนี้ อันนี้เหรอวะที่เอาไว้ฟาร์มบอสเออเหมือนจะครับคล้ายๆเหมือนแบบว่านี่นะทุกคน ใช่ปะ ไม่แน่ใจโอเคมาเรามาดูดีกว่าว่าพี่เวฟเนี่ยตั้งแต่ โอ้โหบอกเลยว่าฟาร์มไปเยอะมากทุกคนฟาร์มจนกูไม่ได้ทำบ้านแล้วตอนนี้ <laughs> เราจะมาเปิดกันดูด้วยผมว่าเราจะได้มาทั้งหมดกี่อัน one two ยี่สิบเก้าฮะใช่ก็ไม่เยอะไม่น้อยก็ก็ธรรมดาก็รวยอ่ะ <laughs> คือตอนนี้เนี่ยเวฟฟาร์มมาได้ประมาณยี่สิบเก้าถุงเว้ยสำหรับถุงบอสดำเนี่ยครับผมคือแบบถามว่าเยอะไหมเยอะนะเออยี่สิบเก้าอันนี้คือแบบเยอะมากเลยนะทุกคน แบบกระดำซัมเมอร์เซียอันนี้คืออันที่ผมฟาร์มมาไว้ทำไอ้นั่นนะโอเคมาเนี่ยครับผมเราจะมาเปิดกล่องกันดีกว่าเดี๋ยวขอจัดดิ อะไรลูกมาเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันดีกว่าเนี่ยว่ายี่สิบเก้าอันเนี้ยเราจะได้ อ่าเบเบดใหญ่กี่อันเอานะ one two ผมจะเปิดทีละสามนะหนึ่ง สองสามดูเฮ้ยได้มาสองว่ะ เฮ้ยแจ่มอยู่นะเฮ้ยได้นี้มาด้วย บวกอ๋ออันนี้กูมีแล้วด้วยมั้ย <laughs> เอานะหนึ่งสองสามเฮ้ยมีเสียแล้วหนึ่งสองสามเฮ้ยมีหกกันแล้วหนึ่งสองสาม เฮ้ยมีหกกันแล้วโอ้โหแสดงว่าสามอันเมื่อกี้นี่คือกูไม่ได้เลยใช่ไหมเจริญล่ะครับเจริญล่ะครับเดี๋ยวนะอันนี้ใส่เข้าไปเรียงอันนี้ใส่เข้าไปเรียงอันนี้ ใส่เข้าไปเรียงได้ไหมน่าจะได้แหละแล้วก็เรียงโอเค ตอนนี้เนี่ยผมเรามีเบเบใหญ่หกสองเป็นหกเจ็ดแปดแปดอันใช่ไหมหนึ่งสองสาม อุ้ยได้มาสามอันเลยหนึ่งสองสามอุ้ยเจ็ดอันแล้วอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ก่อน <laughs> ใส่ก่อนใส่ก่อนเยอะเกินเยอะเกินอุ้ยเต็ม ชิบหายแล้วของเราเต็มหมดทุกคน ยังเยอะเลย <laughs> นี่แหละคุณค่าที่เราคู่ควรมันสมแล้วกับการที่กูนั่งฟาร์มมาเนิ่นนานและไอ้หีพานี่มึงคราฟยังไงเนี่ยกูเล็กๆกันก็ได้นะ ไปไปใส่เข้าไปไปใส่เก็บเออเก็บไว้เก็บไว้เออแหละเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงโอเคมาหนึ่งสองสามอุ้ยมาสองว่ะหนึ่งสองสามอุ้ยได้มาสามแล้วหนึ่งสองสามได้มาหกหนึ่งสองเรียบร้อยอะหมดอุ้ยได้มาเก้า มันเยอะเหลือเกินมันเยอะเกินไปไหม <laughs> อู้โคตรเยอะอ่ะอันนี้ใส่เข้าไปฮะอ่าอันนี้ใส่เข้าไปมันเต็มแล้วเหรอโอเคไม่เป็นไรอันนั้นก็คราฟหีบอะไรสักหีบโอ้กูขอยืมหน่อยได้ไหม <laughs> ขอยืมหน่อยเถอะอ่ะมันเต็มอ่ะโอเคอันนี้เก็บเอาไว้เดี๋ยวนะ เก็บไว้อ่ะอันนี้อันนี้เอามาอันนี้อันนี้เนี่ยถามว่าเอามาไว้ทำไมเนี่ยเพราะว่าเราสามารถไปคราฟเป็นเจ้าลูกแก้วนั้นได้ใช่ไหมครับผมจะเก็บพยายามเก็บไว้ในตัวแล้วกันนะอ่ะโอเค เก็บไว้ตรงนี้นะจ๊ะ เรียบร้อยมาเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าเนี่ยผมดาบเล่มไหนที่น้องๆอยากให้เราคราฟขึ้นมาเนี่ยผมนั่นคือเจ้านี่นะครับผมซึ่งเป็นดาบสุดโหดตามที่น้องเขาบอกว่าตีบอสโหดนักโหดหนานะครับผมใช้เบเบดใหญ่เนี่ยสิบสองอัน โว้วิตีตีตีใช้แต่ดาบอันนี้มันพุ่งเลยทุกคนคือมันพุ่งไปข้างหน้าเว้ยผมไม่ค่อยชอบอ่ะ ขอดูหน่อยได้ไหมว่าเรามีเบเบดใหญ่กี่อันเราขอคำนวณสิบแปดตรงนี้มีสิบแปดแล้วไหน ยี่สิบสี่ กูมียี่สิบสี่อันเลยเนี่ย กูมีเยอะจังวะ ยี่สิบสี่อันว่ะทุกคนแล้วจะเดี๋ยวนะอันนี้ใช่สิบสองเหรอถ้าใช้สิบสองก็เหลือแค่สิบสองกันดิแล้วถ้าเกิดว่าเราจะไป craft ชุดมันจะพอเหรอมามันไม่พอ เออเนี่ยเราต้องการมา craft ชุดเนี่ยเพิ่ม damage เนี่ย กูจะเชื่อมันหรือกูจะไม่เชื่อมันดีวะทุกคนไอ้นี่มัน ปิ้นปล้อนนะเว้ย <laughs> คือดาบมันเขียนว่าอะไรวะเดี๋ยวผมจำได้ว่าผมเคย cap อย่างที่น้องเขาเคยบอกไว้อยู่อ่ากูเข้าไปดูแชทก่อนว่ากู cap ไปตอนไหน อ่าผมจำได้ว่าผมโอเคกูลบ cap ออกไปแล้ว จำได้ว่ามีน้องเขาเคยคอมเมนต์บอกเราเว้ยว่าดาบเล่มไหนทำอะไรได้บ้างเนี่ยซึ่งก็ เดี๋ยวว่า part นี้มันก็น่าจะมาคอมเมนต์อีก ไอ้เหี้ยไม่มาคอมเมนต์เพราะเพราะกูลืมแน่เลยมันจะต้องมีคนมาคอมเมนต์แน่เลยใช่ไหมแล้วทุกคนหาคลิปไม่เจอ เฮ้ยเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วอ่ะมาเดี๋ยวกูมาคำนวณก่อนว่าไอเทมดาบเล่มนี้เล่มที่เท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่อ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของเจ้าดาบนี้เนี่ยแปลไทยมาโดยน้องนะครับผมน้องก็บอกว่า ตีเป็นวงกว้างหกบล็อกและพุ่งไปข้างหน้า ตีเป็นวงกว้างหกบล็อกและพุ่งแล้วบวกห้าสิบ damage นี่คืออะไรวะ คือไร ดิซิเราคือไรอืมถ้าเกิดว่าเราใส่ไปให้หมดนี้มันก็ไม่เหลือแล้วนะเวฟ เราจะไม่เหลือทำชุดเกราะเลยนะเวฟ ชุดเกราะเรามันจะไม่แข็งแกร่งเลยนะเวฟโอเสียดายเหลือเกินอ๋อ กูจะเชื่อมึงนะถ้าเกิดว่ามันไม่ดีนะ กูจะด่ามึง <laughs> กูจะเชื่อมึงนะสักครั้งมาเออมาสักครั้งมากูจะเชื่อมึงนะไอ้คอมเมนต์ที่บอกให้กูทำอย่างกูอย่างนี้เนี่ยกูจะเชื่อมึงกูจะเชื่อมึงโอเคมานะเอยพี่จะเชื่อเองแน่นอนเว้ยพี่จะ ไม่ไม่คิดว่าเองโกหกพี่แล้วกันโอเคอันนี้เราต้องการเท่าไหร่สองก้อนนะครับมาลองนะลองนะหวังว่าจะแรงอย่างที่พูดนะโอเคอันนี้สองก้อนใช่ไหมแล้วก็มีเจ้านี่เหรอไม่ใช่วะทุกคนเหมือนจะมี item มีไอ้ก้อนแหลเนี่ย ไม่ใช่ก้อนอะไรวะ เดี๋ยว D อะไรนะ D I V I N E P O W E R อ๋อ ดาวสีนี้เฉยน่าจะมีครบนะครับต้องการสองอันเหมือนกันโอเคมากูเชื่อมึงนะถ้าเกิดว่านี่คือการโกหกแล้วตอแหลนะกูจะเสียใจกับมึงมากเลยด้วยถ้ามึงโกหกกูนะเพราะกูลงทุนโคตรแพงไอ้ชิบหาย กูด่าผ่าแล้วเนี่ย โอเคกูจะเชื่อใจมึงมาเราจะเอานี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไป test กันดูสักรอบแต่ก่อนอื่นเลยเราต้องไปที่ อ่าไปบ้านดีกว่าใช่ป่ะเฮ้ยเดี๋ยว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  ไปจุดปั๊มเวลถามว่ากลับมาทำไมล่ะครับพี่เวฟจุดปั๊มเวลเนี่ยก็คือว่าเราจะมาเอาเลเวลไป enchant นะฮะเนื่องจากว่าเดี๋ยวมันจะมีแบบอุ้ยพี่พี่มี enchant เลยมันจะแรงได้ไงพี่พี่บ้าไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะต้องตอแหลไปเรื่อยๆไว้นะคนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ไม่ยอมมันตอแหลไปเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่โอ้โหเดี๋ยวทำไม กูฟันแค่แป๊บเดียวนี่แบบ ดูดิไอ้ถุงขั้นหนึ่งขั้นสองนี่ drop เกลื่อนเลยทุกคนดูดิโอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้าโอ้ไม่ได้มาฟาร์มคือบอกเลยว่าตั้งแต่ผมมีดาบ damage ร้อยยี่เนี่ยผมก็ไม่ได้ฟาร์มเจ้าเบเบดเลยนะทุกคนนะส่วนมากก็เปิดถุงเอาน่าจะง่ายกว่าใช่ไหมคือมันไม่ต้องไปเสียเวลาทำอะไรมันยุ่งยากอะผมว่าเปิดเปิดเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวเราได้แล้วอ่ะเลเวลไปประมาณสักสามสิบสามแล้วกันนะครับเราจะไม่ enchant ไปมากกว่านี้แล้วถ้าเกิดว่ามันได้ของไม่ดีก็ ไม่เป็นไรหรอกมั้งอืมโอเคมาอ่าทักกับร่าน แล้วก็พุ่งเข้าไปเลยฮะโอ้โหไอ้นี่ตอนแรกว่าจะให้มันเสร็จภายในไม่กี่พีแต่ตอนนี้โคตรยื้อ <laughs> มันใหญ่เกิน โอเคมาเนี่ยผมเราอันเนี้ยกูก็น่าจะย้ายไปบ้านหลังนู้นได้แล้วเนาะแต่กูก็ยังไม่ย้ายไปเนี่ยเพราะขี้เกียจอ่ะมา แหลมคมสี่กวัดแกว่งดาบสามเนี่ยครับผมนั่นคือคืออะไรตีเร็วขึ้นอย่างนี้เหรอ ทั้งนั้นที่กูก็ตีเร็วอยู่แล้วโอเคมายังไงก็ได้ครับผมเราจะมาลอง test กันดีกว่าซึ่งวิธีการ test ของเราเนี่ยครับผมเราจะพยายามอ่าเสกบลอสเนี่ยผมเราจะมาวัดกันเลยนะว่าตัวไหนตายเร็วกว่ากัน อ่ะสองดาบเล่มนี้โอเคปะผมจะพยายามอ่าเอาเจ้านี่อ่ะผมจะพยายามไม่ตายนะทุกคนนะเอออันนี้โอเคมีโชคลาภ ทุบ อ่าแล้วปิดตรงนี้ไว้โอเคอืมอย่าอยู่ไกลมือสิลูก ไป ไปแล้วเอ้ยปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัยอุ้ยช่ำเกินเว็บช่ำเกินมาเลย บอสเข้ามา เจ้าจงเข้ามาจะบอสโอเคบอสมาแล้วอ่ะทุกคนเดี๋ยวนะไอ้ดาบเล่มนี้เนี่ยมันต้องใช้บล็อกล็อกด้วยทุกคนไม่งั้นเนี่ยตัวเราน่าจะพุ่งไปที่อื่นเนี่ยผมโอเคผมจะเอาไว้ประมาณนี้นะ เอ้ยเดี๋ยวหัวมันหัวมันกระเด็นลืม อ่ะกูเชื่อใจมึงนะ อ่ะมา คือดาบ damage อันเนี้ยมันก็น้อยกว่านี้แล้วมันจะตีบอสเร็วได้ไงวะกูถามจริงดิ มันเร็วยังไงอะ <laughs> กูว่านะกูว่านะไอ้เหี้ยมึงหลอกกูแหละกูว่ามันหลอกกูแหละจริงๆคือมันเร็วยังไงวะมึงบอกมึงอธิบายความเร็วแรงให้กูฟังดิ หรือว่ามันทำแบบนี้ได้เฮ้ยดาบเฮ้ยออกไม่ได้เฮ้ยอ่ะ ไอ้เวน มึงฆ่ากู ว่าโถ่เอ้ยมาฟันอะไรกูตอนนี้เนี่ยโอ้ยแล้วแม่ง ชิบหายแล้วตอนมืดจับกูนอนก่อนกูลืมไปเลยว่ากูอุดรูไปแล้วไอ้บ้าโอ้โถไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ test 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 มันแรงจริงมั้ยเนี่ยหรือว่ามันสามารถตีหลายๆตัวพร้อมกันได้ปะใช่ไหมมันมันคืออันนั้นเลยใช่ไหมถ้าเกิดว่ามันทำอย่างนั้นได้ก็ถือว่าดีนะครับผมข้อดีของเขาเลยเนาะโอเคลงไปแล้วอันนี้เก็บมาก่อนแล้วคลิกขวาเข้าไปใหม่ คลิก คลิก เรียบร้อยฮะเฮ้ยไม่ใช่ศพกูอยู่นู่นโอเค เวฟ เอามาก่อนเวฟ เฮ้ยกูไม่กล้าเข้าไปเอาอ่ะ <laughs> มันอันตรายอ่ะมันน่ากลัวเดี๋ยวเอาใหม่ดิ เอาชิบหายแล้ว มันต้องออกโวใหม่มันต้องออกโวเข้าใหม่เว้ยทุกคนผมเกลียดตรงนี้แหละไอ้บอสมอดศพเนี่ยมันชอบ bug อ่ะมันชอบว่ามันคือมัน drop item แบบมัน bug อ่ะผมไม่ชอบเลยเว้ยผมไม่ชอบตรงนี้แหละตรงเดียวเลยเว้ยสำหรับไอ้ mod ศพเนี่ย ทำไมเวลานู้นเวลานี้มันชอบ bug มาเนี่ยเข้าเกมช้าอีกอู้เสียเวลามาแล้วโอ้โหเสียเวลาเหลือเกินนะเห็นไหมมันถึงจะมีไม่มันต้องออกเข้าใหม่แล้วเราก็ต้องมาโหลดโวใหม่ด้วยโอ้เสียเวลา อุ้ยลืมไปมันกระเด็นนี่หว่า <laughs> กูลืมไปมันกระเด็นนี่หว่าเออปิดได้ไหมไม่ได้ด้วยอืมเพราะว่ามีศพอยู่ ผมก็ไม่เห็นว่ามันจะไอ้นี่เลยนะวะทุกคน คือคือไงคือ damage คือ damage มันเข้าทุกตัว monster เลยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ คือคือมันเอาไว้ฟันหมู่เหรอหรือไงเพราะว่าเห็นเขาบอกว่ามันสามารถตีไกลได้ถึงหกบล็อกแสดงว่าเราตีเนี่ยก็คือว่าอ่ะยกตัวอย่างนะสมมุติถ้าเกิดว่าผมใช้ดาบเล่มนี้ตีเนี่ยมันจะ damage เข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่ตัวเดียว แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ดาบเล่มนี้ตีตีเนี่ยคือมันจะเข้าเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวเหรอ ใช่ปะนี่ผมไม่แน่ใจนะประเด็นเอารอบล็อกปิดหัวด้วยอันนี้ศพหายไปแล้วรอเอาบล็อกปิดหัวเอานี่มา ขอปิดหัวหน่อยนะครับ อ่าโอเครอนะ <laughs> คือดูดิดูสภาพดิมันลดทุกตัวหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจอ่ะมันลดทุกตัววะถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนี้นะทุกคนแล้วเลือดบอสทุกตัวมันลดอ่ะอันเนี้ยถือว่าเร็วเว้ยเพราะว่าไอ้ดาบร้อยยี่สิบอ่ะมันมันฝับ ลองลอง เออว่ะ เลือดบอสมันลดทุกตัวเลย เฮ้ยจริงด้วยว่ะ ชีด ดาบดี ฟาร์มบอสได้เร็วเลยโอ้ สุดยอดว่ะทุกคนถือว่ามันทำได้จริงๆเว้ยเออ <laughs> สิ่งที่กูชอบเดี๋ยวเขาฟัดเงินฮะโอ้ดาบได้ได้ดาบใหม่ได้ดาบใหม่ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าบอสจะใกล้ตายแป๊บนึงนะเสียงมันดังเกินตอนนี้ดูเหมือนว่าบอสตายไปแล้วหนึ่งตัวแล้วก็ตายไปตัวที่สองกำลังจะตายตายสิลูกตายตายอ่ะเหมือนเลือดพวกเขาอ่ะมันจะอยู่ใกล้ๆกันเลยเว้ยทุกคนคือเลือดมันไม่ห่างเว้ยคือถ้าเกิดว่าผมใช้ดาบไอ้ damage ร้อยยี่สิบใช่ไหมคือมันเหมือนมันจะตีโดนแค่เป้าหมายเดียวเว้ยเออมันจะตีโดนแค่เป้าหมายเดียวแต่ส่วนเป้าหมายอื่นมัน damage จะเข้าน้อยมากแต่ถ้าเป็นดาบอันเนี้ยก็คือความดีของเขาก็คือว่าตีไปเลยในระยะหกบล็อกโดนทุกตัว damage เท่ากันหมดอะไรประมาณนี้อ๋อ อุ้ยแจ่มอยู่นะเฮ้ยอันนี้มันก็พูดจริงเลยอ่ะเปิดสามอันแล้วก็ได้เบเบดมาสองเฮ้ยเฮ้ย เบเบดสองอันเดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าบ้านเราเบเบดสองอันเอ้ รอดิรอดิมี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 พอป่ะหรือว่ามันมันมันจะใช้เยอะกว่านี้ป่ะสวัสดีครับอ่าโอ้ย item เต็มแล้วอ่ะสวัสดีครับฝากของได้นะครับอ่าพอดีว่าผมต้องการเบเบดใหญ่อีกสักอันพอจะมีให้ผมได้หรือไม่ในนี้มีเท่าไหร่ ในนี้มีเป็นโอ้โห มันขาดอยู่เว้ยโอ้โหเอ้ยอันเนี้ย สิบห้าอันเนี้ย สิบโอ้โหมึงขาดอยู่อันเดียวมึงจะขาดให้กูทำไมเนี่ย โอ้ยบวก damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะอันเนี้ยบวก damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถามว่าเราควรทำไหมควรทำอย่างยิ่งเว้ยทุกคนโอ้โหแหมมันแจ่มซะเหลือเกินโอเคมาเดี๋ยวเราพักเรื่องนี้ไว้ก่อนเนี่ยผมเดี๋ยวว่างๆเนี่ยพี่เวฟจะเอาพวกนี้เนี่ย craft เนี่ยผมเป็นดวงตา Ender แล้วก็ไปปั๊มเว้ยทุกคนมาให้หมดเลยผมว่า part หน้าเราได้ได้ชุดเกราะเออได้จะได้ทั้งเซ็ตเพราะว่าผมฟาร์มมาเยอะแล้วก็น่าจะเยอะชิบหายอ่ะ โอเค มาเนี่ยผมมาดูส่วนของบ้านเราดีกว่า ตอนนี้เนี่ยบ้านเนี่ยพี่เวฟได้เจาะไปแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชั้นเนี่ยผมเนื่องจากว่าเราเนี่ยจะเอากระจกมาใส่แทนใช่ป่ะที่เราพูดไว้ part ที่แล้วแต่ กูขาดสีอะ เห็นไหมคือมันมันมันมีแต่กระจกไว้ทุกคน แล้วก็ part ที่แล้วเนี่ยหลังจากที่ผมบอกว่าเฮ้ยทุกคน เดี๋ยวผมขอไปฟาร์มอากระจกกันละกันนะอะไรอย่างเงี้ยคือผมก็ไม่ได้ฟาร์มเลยเว้ยทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่าไอ้ดาบเนี่ยมันฟาร์มบอสช้ามาก ใช่คือมันมันมันช้าจริงๆเว้ยทุกคน คือมันฟาร์มบอสนานมากผมใช้เวลาทุบ คือทาง part ไม่ได้ทำอะไรเลยก็คือนั่งทุบอย่างเดียว ซึ่งตอนนี้เนี่ยของเรามันก็เลยมีน้อยเว้ยเลยไม่ได้ฟาร์มเลย หรือว่ากูควรที่จะไป ลองท้าทาย monster ตัวอะไรสักตัวเลยวะเอ้ยเราเราไปเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจำได้ว่าเรามีกระดูกอันนี้เยอะนี่หว่าใช่ไหมเราไปทำสีขาวเนี่ยทำไมกูรู้สึกว่าโรมันดูใกล้อย่างวะเฮ้ยวอมันดูใกล้มั้ยเนี่ย ปรับไงวะ <laughs> ปรับไงวะไม่วอมันดูใกล้เองวะเดี๋ยวนะขอดูซิโอ้ย อันนี้ก็เจ็บกระหน่ำแล้วเกินนะทิ้งไม้ทิ้งไม้ทิ้งไม้ สิ่งที่ต้องการเนี่ยผมกระดูกใช่กระดูกเนี่ยเอาไปทำอะไรเนี่ยผมกระดูกเนี่ยเราจะเอาไปทำไว้แบบปั๊มข้าวใช่ไหมเออไว้ปั๊มข้าวแล้วก็เราไว้ทำสีขาวด้วยใช่อ่าเอาไปประมาณนี้แล้วกันสีขาวมีปะวะ มันต้องมีดิที่บ้านเรามันน่าจะมีเยอะใช่ไหมเออแล้วตอนนี้ข้าวกูยังไม่ได้ปลูกนู่นนี่ <laughs> ยังไม่ได้ปลูกโอเคผมว่ามันถึงเวลาที่เราต้องมานั่งทำอะไรแบบนี้แล้วแหละทุกคนโอ้ย เดี๋ยวกูมีดาบเล่มนี้เล่มใหม่ เอ่อ ขอไปปลูกข้าวก่อนได้ไหมเดี๋ยวพาไปทำอะไรสนุกสนุก <laughs> เพราะว่าข้ามีแผนไล่ในหัวแล้วยังไงล่ะขอไปปลูกข้าวก่อนได้ไหมเดี๋ยวนะเรามีตะเกียงไหมทุกคนตะเกียงอ่าดีซีตะเกียงมีห้าอันแล้วก็ หมดแล้วเหรอน่าจะอยู่ในอีกขีบอื่นเนี่ยไม่ได้ไปอยู่ในหีบนั่นหรอมั้ง ตะเกียงจ๋าโอเคตะเกียงอยู่นี่ฮะวันนี้มันก็มีบล็อกที่เหลืออยู่นี่หว่าโอเคมาเดี๋ยวเราขอปลูกข้าวก่อนเดี๋ยวเราพาไปทำอะไรสนุกสนุกทุกคนคือตอนนี้ผมโอ้ยกระตุกตอนนี้ผมเหมือนจะคิดอะไรดีๆออกละเออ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 กูต้องการครับเออเป็นเจ้าหนี้ฮะซึ่งก็ครับมาเลยก็ได้ฮะเพราะตอนนี้แร่ในตัวเรามันก็เทพเจ้าแล้วทุกคนอืมมันก็ไม่น่าจะมีใครสู้กูได้แล้วแหละตอนเนี้ยเราไม่รู้เราจะเสียอะไรไปก็แล้วแต่โอเคไหมชั้นล่างสุดเกือบล่างสุดใช่ไหมเกือบล่างสุดชั้นนี้ป่าวะ อ่าอันนี้เป็นอ้อยนะครับผมเราก็ยังไม่ได้ใส่นั้นตามเคยมาเดี๋ยวเราทุบเอาทอสออกก่อนเนี่ยผมอันดับแรกเนี่ยเราต้องทุบเอาทอสออกก่อนแล้วก็ไฟเนี่ยพี่ว่าเดี๋ยวเราจะเพิ่มจำนวน ตะเกียงด้วยใช่ไหมเพราะว่ามันจะได้สว่างเพียงพอนะครับแล้วด้านข้างเนี่ยพี่เวลได้ปรับเป็นจะใส่เป็นกระจกใช่ก็เลยตอนนี้ก็เปิดประทุนอยู่อ่าฮะโอเคนี่ถอยมา ทุบไปเลยทุบไปเลยคือ โอ้โหไอ้ท็อตนี่กูปักไว้ทำไมเยอะแยะวะเนี่ยฮะตอนแรกอ่ะโอเคมาเดี๋ยวเรามาคำนวณดีกว่าว่าเราจะใช้ตะเกียงเนี่ยตรงตรงไหนกันบ้างนะครับซึ่งมันต้องมีเยอะพอสมควรทุกคนอันนี้ห่างกันเท่าไหร่อันนี้ห่างกันสามเนาะหนึ่งสองสามตรงนี้หนึ่งเหรอ ตรงนี้ ตรงนี้เหรอ ฮึบ อ่ะไล่เรียงมาเลยนะฮึบ มันตรงนี้มันยังมืดว่ะทุกคนเรา มันต้องมีตรงกลางด้วยอ่ะมันมืดอยู่อ่ะตรงเนี้ยมันยังมืดเลยอ่ะหนึ่งสองสามเดี๋ยวนะหนึ่งสองสามบล็อกที่สี่ใช่ปะฮึบ มันทำไมมันดูแบบทำแม่งทำแม่งวะเดี๋ยวขอขอวัดดิอ่าไม่ทราบว่ามันจะออกมาเป็นจะไหนเนาะมีอ๋อผมลืมใส่ตรงขอบฝั่งนี้ อ๋อ ปึ๊บตรงนี้หนึ่งอันแล้วก็ปึ๊บตรงนี้หนึ่งอันแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเราห่างกันสามบล็อกใช่ปะ สามบล็อกอ่าเดี๋ยวนะปึ๊บ แล้วก็อึ๊บอ่ะโอเคเดี๋ยวนี้มันเท่ากันวะฝั่งนี้มีสี่ฝั่งนี้มีสี่ระยะห่างจากตรงนี้น่าจะสี่บล็อกเพราะว่าเรานับหนึ่งสองสามสี่โอเค นี่ก็หนึ่งสองสามสี่แต่ผมคิดว่าตรงเนี้ยมันยังมืดอยู่เพราะฉะนั้นเราควรที่จะต้องใส่ไฟเข้าไปด้วย แบบนี้ ต่อให้เราจะใส่ไว้เยอะไว้น้อยเนี่ยเราก็ต้องใส่เนี่ยเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่ข้าวมันปลูกไม่ได้เออโอ้มันเยอะไปวะ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะเฮ้ยวางไม่ตรงโอ้โหวางอะไรของมึงเนี่ยโอเคดูไปตรงวะตรงตรงตรงนี้เดี๋ยวตรงแล้วอันนี้ปึ๊บเงยหน้าปึ๊บปึ๊บ ฮะตรงเป๊ะเอาเถอะอย่างกระจับวางโอเคเรียบร้อยเนี่ยผมต่อไปเนี่ยเราจะต้องเอาน้ำเนี่ยผมมาใส่นั่นคือกูต้องไปเอาถังน้ำนั่นเองเดี๋ยวนะถังน้ำนี่มีสองมีสองแล้วมันต้องมีอีกสี่ใช่ไหม มีอีกอยู่แล้วแหละถังน้ำบ้านเราเยอะ ขอกลับคำบ้านเราไม่เยอะแล้วถังน้ำมันมีน้อยเหลือเกิน <laughs> อย่าบอกนะทั้งบ้านมีสองถังเนี่ยฮะโอ้ยชีวิตกูโอเคอย่างน้อยเหล็กบ้านเรามีน้อยก็ธรรมดาทำใจเถอะเดี๋ยวนะอันนี้ใส่เข้าไปมึงจะบั๊กอะไรตรงนี้เนี่ยฟิวมาแล้ว ใส่เข้าไปแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็ลงไปตักฮะปึ๊บปึ๊บแล้วก็บินขึ้นฟิวแล้วก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเดี๋ยวเราจะพรวนดินเนี่ยให้กลายเป็นอ่า ช่องใส่ข้าวไปหมดเลยแล้วก็เราจะถมไม่ใช่ถมเดี๋ยวคุณเรียกว่าแต่ว่า เอ้ยเดี๋ยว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 ไอ้ตรงนี้กูทำ กูอยากจะทำเชื่อมกันทุกชั้นเลยมันเนาะเออเวลาเก็บมันก็จะได้สะดวกสบายมันจะไม่ต้องมาทำแบบเนี้ย แต่ว่าเราต้องเสียสละอืมว่าไปอย่างงี้ละว่าดีละ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้ข้างบนตรงนี้กูก็ใส่ไปนั่นได้นี่หว่าตะเกียงใช่ปะ เออมันก็เพิ่มความนี้ได้อีกทีหนึ่งไม่ใช่หรอวะ นั่นแหละทำไมเราไม่ทำโอ้เจริญอ่ะเดี๋ยวพรวนดินก่อนทุกคน แม่พอทำไปทำมากูก็รู้สึกขี้เกียจเออเดี๋ยวค่อยมาทำแล้วกันทุกคนเดี๋ยวค่อยมาทำต่อ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาทำนอกรอบเอาไม่อยากไปผจญภัยโอ้โหเราอุตส่าห์ได้ดาบมาใหม่อ่ะมันอดใจไม่ไหวอ่ะโอเคเดี๋ยวเราค่อยไปทำนอกรอบก็ได้นะครับผมตรงนี้เนาะเดี๋ยวเวียจะทำไว้ข้างล่างเป็นแปลงของแต่ละชั้นก็น่าจะทำมันฝรั่งนะครับผมก็ อี พี หน้าจะทำไหมก็ไม่รู้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าพูดไว้หลาย อี พี แล้วกูก็ไม่ได้ทำสักทีโอเคมาเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมเราจะไปล่าบอสกันใช่ฮะทุกคนฟังไม่ผิดเราจะไปล่าบอสกันเออบอสเนี่ยคุณคิดว่าผมจะล่าเป็นบอสยังไงเหรออ๋อทุกคนบอกเลยว่าบอสที่เราจะล่าก็ไอตัวนั้นแหละ <laughs> ไอตัวที่เราเข้าไปหามันไม่ได้นั่นแหละใช่วันนี้มันถึงเวลาแล้วที่ผมจะไปฆ่ามันสักที มันอยู่แบบ โอ้ยอันนี้ก็เข้าตัวกูดีเหลือเกินมึงอะไรเนี่ยมึงรักกูเลยนักหนาเนี่ยฮะเดี๋ยวขอนี่หน่อยครับกุญแจครับอันนี้หน่อยครับแล้วก็มีดาบไฟให้ด้วยโอ้ thank you ครับอ้าวมึงเข้าตัวกูอีกแล้ว ไปใกล้ๆเอ๊ะไปใกล้ๆเลยไม่ต้องเข้ามาตัวตัวกูเลยมึงมึงอะ <laughs> เออไม่รู้ไม่รู้สำเนียงมันเหน่อไปหน่อยโอเคมาแล้วยูฮูมาโยนทิ้งเปลวโอเคมาเนี่ยผมเราจะไปล่าบอสตอนนี้พี่เวฟมีกุญแจปั๊มไม่พูดพร่ำทำเพลงกูลุยเลยมา นั่นไงเกมหลุดเดี๋ยวเข้าใหม่แป๊บหนึ่งจับเข้ามาแล้วทุกคนเมื่อกี้โทษทีกูโดดผิดวับ <laughs> ไอเวนเอ้ยประตูมันอยู่ฝั่งนี้เวฟแล้วมึงไปเข้าอะไรตรงนู้นแล้วก็ทำให้โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอะไรอะไรโอ้โหเขาไปผิดวาร์ปเฉยเลยเอาแต่เกมบินเจียโอเคไม่เป็นไรครับผมมาแล้ว <laughs> แหมเหมือนจะมาผิดทาง <laughs> เดี๋ยวไปมันไปทางไหนกันแน่เนี่ยโอเคทางนี้ทางนี้ทางนี้เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูนะทุกคนว่าเราจะสามารถปราบบอสของเขาได้หรือไม่นะครับผมซึ่งเขาบอกว่าจะต้องใช้ขวานในการปราบไว้บอสตัวเนี้ยเออแล้วเขาบอกว่าจะต้องเป็นขวานจาก mod นี้เท่านั้นด้วย กูไม่เชื่อกูไม่เชื่อแล้วกูไม่กลัวด้วยมาดิมาดิมาดิ อ่าเห็นไหมช่องบั๊กช่อง อ่าแล้วแบบเกมก็ย้อนกูก็เอา Ender Pearl ใส่ตัวแล้วนะมันก็ไม่เอา Ender Pearl ใส่ตัวให้กูเนี่ย โอ้ยตายเจริญแล้วครับเจริญแล้วครับอยู่ๆก็ไม่เอา Ender Pearl ใส่ตัวให้เฉยเลยอะไรครับเนี่ยโอ้ยเกมนี่นะฮะใครสนใจติดต่อสนับสนุนนะครับผมคอมพิวเตอร์ใหม่หนึ่งเครื่อง คือหนึ่งทุยเครื่องคุณจะเป็นลูกค้าชั้นดี <laughs> คุณจะเป็นลูกค้าชั้นดีเราจะยกย่องคุณทุกคลิปไปฮะใช่ขอขอแบบเครื่องละแสนห้าสักเครื่องไหมสักเครื่องไหมมันไม่หนักหนาสาหัสอะไรหรอกมั้งโอเคเดี๋ยวนะ Ender Pearl ที่เราต้องอ่า เดี๋ยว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 เอาไม้ไปเลยลืมไม้อ่าลองมาเทสอะไรอะไรโอ้โหเป็นแค่ซอมบี้เป็นไก่ยากระตุกนะ มากระตุงกระตุกอะไรเนี่ยโอ้โอเคมา ทางไปโอเคเส้นทางนี้เลยไป let's go นะครับผมอันดับแรกคือเราต้องทุบก่อนไว้ทุกคนผมจะลองไม่ใช้ใช้ขวานของบอสนะไม่ใช้ขวานของแร่ของ mod นี้นะถ้าเกิดว่าเราเข้าไปได้เราก็ต้องออกมาได้เช่นกัน เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวออกมาได้เดี๋ยวกูขอดูดิกูขอดูที่ทางมึงอยู่ตรงไหนวะกูอยากจะรู้ว่ะทางมึงอ่ะอยู่ตรงไหนวะมันมีทางเชื่อมมาห้องนี้ด้วยเหรอ น่า เห็นปะ คือมันบั๊กเว้ยผมว่าไงมันก็บั๊กเว้ยเห็นปะคือมันไม่มีทางเข้ามาในห้องนี้เว้ยทุกคนมันบั๊กชัวร์เลย อืมหนึ่งนะคือบั๊กสองนะมันต้องมีกลไกในการเปิดเว้ยแค่นั้นเลยแต่ผมคิดว่าเห็นปะคือมันไม่มีทางเข้ามาในห้องนี้ได้เว้ยทุกคนซึ่งแล้วกูก็ไปเดินหาซะแบบนานมากมากโอ้โหอะไรของมึงเนี่ยโอเคไหมเราเข้าไปหาบอสสิเออประตูบอสมาแล้วว่ะ ไอเวทกุญแจไม่ได้เอามา โอเคไปทุกคนกลับไปเอากุญแจก่อนชีวิตกูอะไรวะเนี่ยโอ้ ลำบาก เรียบร้อยฮะทุกคน หลังจากที่พยายามจะออกอยู่เนิ่นนาน กูออกไม่ได้ <laughs> โอ้ยชีวิตกูเหี้ย โอ้ยแล้วกูออกไม่ได้ด้วยอืมเวฟแล้วเราจะออกไปยังไงเวฟมึงอะไรของมึงเนี่ย ฮัลโหลเวฟมึงออกมึงแล้วมึงจะออกไปยังไงก่อนเวฟ เรียบร้อยอะออกไม่ได้เอ้ย ชิบหายแล้วออกไปไม่ได้ ใครก็ได้ชมดี กูไหนวะไอ้กูไหน กูไหนชีวิตตัวเองอะที่แบบเข้ามาอยู่ในสถานที่อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วกูก็ออกไปข้างนอกไม่ได้ด้วยนะอะไรของมึงเนี่ยโอ้ย นี่แหละพระเจ้าโดนขังแล้วทุกคน มันออกไม่ได้จริงๆจังๆเลยทุกคนแล้วมันก็ฆ่าตัวตายคือผมต้องมีทางเดียวคือผมต้องฆ่าตัว ตายเว้ยแล้วแบบ โอ้ยหนอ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  โอ้ยมา ชีวิตกูโอ้ โอ้ยมา โอ้ยมาแล้วกูโอ้ถอดชุดออกก่อน อ่ะมาเอากูให้ตายเลยอ่ะมาออกมาอืมว่าจะออกสุดท้ายปาไปปามากูออกไม่ได้กูโดนขังอยู่ข้างในโอ้ยโอ้ย อืม ตอนนี้เราก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ <laughs> กูทำอะไรลงไปวะเนี่ย แล้วกูกลับไปเอาของไม่ได้ด้วย คือเกมมันย้อนนะทุกคนคือเข้าใจอารมณ์เกมมันย้อนมึงจะย้อนทำไมกูไม่เข้าใจเลย โอ้โหอะไรครับเนี่ยสุดท้ายกูต้องมาพึ่งไอ้กองขยะกองนี้ใช่ไหมโอ้โถเอ้ยหนอ ไปทุกคน อี พี นี้กูท้อแล้วแหละอืมเดี๋ยว part หน้าผม ไปเอาของก่อนใช่เดี๋ยวเราเอาของเสร็จเดี๋ยวผมกลับมาฟาร์มนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวผมจะเตรียมของไว้หน้าทาง dungeon เข้าบอสเลยแล้วกันใช่ว่าตอนนี้ เฮ้ยกูท้อว่ะทุกคนโอเคทุกคนเจอใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันเนี่ยผมเดี๋ยวขอกลับไปเอาของก่อนเนื่องจากว่าพอทำไปทำมา บั๊ก ใช่ฮะออกไม่ได้ เยี่ยมฮะนั่นคือสิ่งที่ดีแล้วนะครับผมก็ เฮ้ยกูท้อว่ะทุกคนโอเคทุกคนเจอใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วฮะ กูจะได้ของคืนหรือเปล่าเดี๋ยวผมไปปา Ender Pearl แล้วก็เอามือยื่นเข้าไปเก็บในศพเอาแล้วกันน่าจะได้อยู่นะครับเพราะว่ามันสามารถคลิกขวาทะลุไปได้แต่มันไม่สามารถที่จะปา Ender Pearl ทะลุไปได้ กูเลยเหลือเชื่อเลยไอ้บ้าเอ้ยจะเข้าได้ก็เข้าได้จะเข้าไม่ได้มึงก็เข้าไม่ได้ดูมันทำกับเราเกมอะ